สัมพุทธัสสะ เอาก้มหัวลงจักหน่อยเด้อเทวตาปมาเทนะ ทา
ชาฤกษ์เทียนเล่มใหญ่ และขอเรียนเชิญท่านสมชายจันงาม จุด ครับเรียนเชิญท่าน ร้อยตำรวจตรีสุรพลสุวรรณเขตจุดเทียนที่ขันน้ำมนต์ให้ด้วยครับ อธิษฐานปักธูปเสร็จแล้ว ก็ นั่งที่เดิมครับจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปแต่วัน ปราสาทขอมพันปี สีภูมิเผ่าภาษา ปู่ตาผู้ทรงธรรม แม่นางคำเจ้าหอ บึงคำอ้อบ่อน้ำใส งามฝ้าไหมมัดมี ปั้นข้าวจี่มหึมา ตื่นตาศิวลึง สวยสุดซึ้งถิ่นพันนา พิธีบวงสรวงสักการะองค์ปราสาทขอม วันพุธที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสาม บ้านพันนา ตำบลพันนา อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร บัดนี้ ข้าพเจ้า นายจำรัดนาชัย พราหมณ์พิธี ผู้ได้รับแล้ว ซึ่งฉันทามติจากท่านร้อยตำรวจตรีสุรพลสุวรรณเขต นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพันนา ประธานดำเนินงาน และคณะกรรมการผู้จัดงาน จะกระทำพลีกรรมบูชา ยาคพิธี ตามคติประเพณี บรรพวิสัยจารีตโบราณ ขอเดชานุภาพ อภินิหาร สัพพะอำนาจธรรมสุจริต มหิทธิเทพทุกๆพระองค์ จงประสาทประสิทธิ์จิตพิธี บวงสรวง งานสักการะองค์ปราสาทขอมประจำปี ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บริบูรณ์สมบูรณ์ทุกประการด้วยเถิด ครับลำดับต่อไปจะเป็นกล่าวคำถวายสังเวยบูชา ไม้ถั่วงาเป็นการถวายสังเวยบูชา ท่านผู้มีเกียรติที่ท่านได้โปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นบุญเป็นการร่วมนะครับในครั้งนี้ขอบคุณทุกๆท่านครับขอบคุณครับเรียนเชิญเลยนะครับเป็นพิธีบวง
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
พระนมกร พระพุทธ บร บันดล ศรี พระธรรมล้ำเลิศรส พจน์วจี พระสงฆ์มี มงคล รัตน ไตร กราบบูชา เทพเทวา เทพารักษ์ ผู้ปกปัก ธัญญาณ ได้ทาน กัน แปดนั้น โบราณ กาล ศิลาแลง แห่งพระศาสนา ตระหง่านตา ตามตำนาน บันทึกไว้ ชม ประเพณี บุญข้าวจี ที่ใหญ่ยักษ์ อนุรักษ์ ปราสาทขอม อุบลรัตน์วรบุตร
สิบนิ้วยกใส่เกล้า บอกกล่าวพระบรม องค์พระปราสาทขอม ให้มาหนุนคูณค้ำ ยามผู้ข้ารำฟ้อน ให้ออนซอนอย่าผิดพลาด อนุญาตข้าน้อย จำได้อย่าให้หลง ใจประสงค์ของบ้าน ฮีตโบราณได้สืบต่อ ขอผู้ข้าได้ค้ำ วัฒนธรรมถ้วนได้ส่งเสริม เติมบุญให้ รำถวายคือเพิ่นว่า สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่น้อย สู้ข้าน้อยผู้แสดงแน่ท้อางจัดงานขึ้น ชื่อว่างานบุญข้าวจี่ ประเพณีจี่ข้าวเจ้าหัวท่าจั่วน้อยคอง งานบุญจี่ข้าวชาวพันนายังสานต่อ ตั้งเป็นบุญจี่ข้าว
เหมือนใจเขาต้องมนฟ้าโดนบันดาลส่งข้ามฟังโค้งมาเจอ หนุ่มเขมราชฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำปาเมืองลาว
หรือมนต์พญานาคชักพายมาได้ออกหัวใจสองทาง คงเป็นพยานใจฮักกันบ่มีเท่าทัก ข้าวเหลาแก้มแดง
กราบขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนข้อมือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหงเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจเขาต้องมนฟ้าโดนบันดาลให้ได้มาพบสบตา หากจริงบ่เว้าเล่นหากตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาข้ามโขง ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อ
กราบขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนข้อมือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแส ง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา
เหมือนใจฮักต้องมนต์ฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักจริงบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาห์ข้ามโขง
ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้ออ้ายนะฮักกันเด้ออ้ายนะฮักกันเด้ออ้ายเด้อ
แต่ว่ากระปูหนูวันนี้ลำได้เนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆนะคะ เอามาลูกมา เข้าให้เป็นแถวเดียวพี่ตัวโตเอาน้องดึงเข้าไปด้วยจัดช่วยคุณครูด้วย โอเคนะมันไม่สวย โอเคโอเค อ่ะ ตอนนี้แถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งนั่งลงค่ะ แถวที่หนึ่งนั่งลงชิดพื้นเลยนั่งพับเพียบ เพียบทางไหนก็ได้เพียบให้ได้ อ่ะเพียบให้ได้นะคะเพียบให้ได้อ่ะ
ที่สาม
โอ้แถวที่สามอย่าเพิ่งแถวที่สามมาดูคุณครูค่ะแถวที่สามขยับมาค่ะ
น้องเลื่อนมาอีกลูก ค่ะ
ช้าๆค่ะช้าๆอ่ะโอเค อ่ะดูค่ะอ่ะหนึ่งสอง เอาคุณครูค่ะคุณครู คุณครูคุณครูมาฝั่งนี้ครูเก่งกับคุณครูสองท่านมาฝั่งนี้ค่ะอ่ะอ่ะด่วนนะคะเมื่อกี้จับแต่เด็กลืมจับคุณครู